你好，我好姐，中学做正做这是圣姐，蒙做啊，中中年中个乘客啊，就这做这个中业，这个谢谢你。
ปรบมือปรบมือ ดีมากรายงานตัวเป็นแบบเมียนมาปฏิบัติ
ได้ลำไดก้ากาเจ้านั่นเกิดอ่ะแต่เนี่ยแต่ก็โตแต่มันแต่ก็จะจนเนี่ยเนี่ยจนอ่าดมตาลักก็เริ่มเกตเสีย
เขาเป็นแบบเมียนมาออกสำเนียงจีน
เพราะว่าเพราะพื้นที่มันติดกัน
แนะนำตัวแบบพระพยอม
เจริญพรญาติโยม เขาบอกว่าการที่เรามาดู การรายงานตัวในวันนี้คือ
แบบน้าแอดได้ไหม
สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้ครับทางด้านใต้ทิศใต้คือเหตุการณ์ปกติดีครับพี่น้อง
แบบอาจารย์แม่
ลูกๆทุกคนนะคะ คือทางด้านเหนือ
แบบสีตางบัวทอง
นี่ฉันบอกเลยว่า เธอ เหตุการณ์ทุกคนเนี่ยคือเชื่อไหมว่าฉันอยู่ตั้งแต่ตีหนึ่งถึงตีสองแล้วฉันร้องกรี๊ดทุกครั้ง
สุทธิพยุน
ครับสวัสดีครับ เหตุการณ์ในวันนี้คือมันปกติ
สีตางบัวทอง
นี่ฉันบอกเลยว่าทุกคนคือมันต้อง
อาจารย์แม่
ลูกๆทุกคนนะคะคือทุกคนจะต้องดูว่า
น้าแอด
สวัสดีครับพี่น้องครับ
สีตาง
โอ้ยเฮีย อะไรนักหนาคะเนี่ย